สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง คุณสมบัติสำคัญที่ผู้นำควรมีตอนที่สองผู้ฟังทุกท่านครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้นำเสนอไป ห้า คุณสมบัติสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นมุ่งมั่นในการทำงาน สื่อสารอย่างมีศิลปะ มอบหมายงานอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นผู้ฟังที่ดี มีระบบและระเบียบ วันนี้ครับ ส่วนของข้อที่หก คุณสมบัติข้อนี้นั่นคือ มีส่วนร่วมกับทีมงาน การเป็นผู้นำไม่ใช่การสั่งการหรือควบคุมเท่านั้นครับแต่ต้องมีส่วนร่วมกันกับทีม โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ทีมงานมีปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือและที่สำคัญคือ ต้องแน่ใจว่าทีมงานเข้าใจสิ่งที่กำลังทำร่วมกันอยู่ คุณสมบัติที่เจ็ดครับ เป็นเจ้าของงานและความรับผิดชอบ ถึงจะมีการแบ่งงานให้ทีมงานในทีมไปแล้วนะครับ แต่ผู้นำก็ยังคงเป็นเจ้าของงานและคงความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ตลอดเวลา คุณสมบัติข้อที่แปดคือกล้าหาญและตรงไปตรงมา ผู้นำต้องกล้าเผชิญกับทุกปัญหาครับ กล้าพูดให้ทีมรู้ถึงจุดอ่อนของตัวเอง หรือสิ่งที่งานออกมาแล้วไม่ได้อย่างที่คาดหวัง เพื่อที่ทีมงานจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาให้ชัดเจนและไม่สับสนครับ เก้า รู้จักทีมงาน ผู้นำที่ดีต้องรู้จักจุดเด่นจุดด้อยของทีมงาน และรู้ว่าอะไรบ้างที่ทำให้ทีมทำงานได้ดีผู้นำควรจะต้องรู้ถึงชีวิตส่วนตัวของทีมงานบ้าง เพราะจะช่วยให้เข้าใจและผลักดันได้อย่างเหมาะสมครับ คุณสมบัติข้อที่สิบ เป็นผู้ตามที่ดี ผู้นำที่ดีจะเป็นผู้ตามที่ดีด้วย ด้วยการให้ค่า ให้มูลค่า ให้คุณค่าแก่ผู้คนในทีม สร้างแรงบันดาลใจร่วม รวมถึงส่งเสริมให้ทีมงานนั้นสื่อสาร และช่วยกันระดมความคิดด้วยใจที่เปิดกว้างเพราะไม่เช่นนั้นแล้วผู้นำก็จะกลายเป็นผู้บังคับบัญชาขึ้นมาทันที ทุกท่านครับ การเป็นผู้นำนั้นเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต รวมถึงเป็นผู้นำที่ดีในครอบครัวหน่วยงานชุมชนสังคมของเรา พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ